THAICID ผนึกกรมชลประทานและเครือข่ายจัดสัปดาห์เครือข่าย THAICID NWIKS สองพันยี่สิบห้า ณ สถาบันการพัฒนาชลประทานปากเกร็ดนนทบุรี เปิดเวทีนำเสนอองค์ความรู้เทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำสู้โลกรวน ภายใต้หัวข้อใหญ่ไทยพร้อมหรือยังกับผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เน้น สาม หัวข้อย่อยได้แก่ เทคโนโลยีบริหารจัดการน้ำ รับมือภัยพิบัติ ลดคาร์บอนในภาคเกษตร จัดเต็มเวทีวิชาการนิทรรศการการสาธิตและการประชุมระดับชาติด้านการชลประทาน เชิญผู้เชี่ยวชาญร่วมเสวนาอาทิโครงการโลกเดือดบ่เคยปราณี พร้อมงานดงตาลซอฟต์แวร์เดย์และตลาดสินค้าเกษตรโอท็อปย้ำจุดยืนชลประทานไทยพัฒนาทันโลกอย่างยั่งยืน
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ให้ความสำคัญกับเวทีวิชาการของเรานะครับ THAICID ของเราเองเนี่ยเราจัดเวทีเป็นประจำทุกปีนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญปีหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเรามีความท้าทายนักวิชาการทางด้านทรัพยากรน้ำนะครับหรือบริหารจัดการน้ำของประเทศ ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความพร้อมระดับใดนะครับที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเวทีวิชาการในวันนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยน้องๆก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศเรานะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศเดียวมันเกิดขึ้นในทุกๆประเทศของโลกเราเราได้ คีโนตนะครับหลายท่านที่ถือว่ามีความสำคัญกับเราเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าท่านเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกนะครับประสบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีแนวทางที่จะมาแนะนำให้กับประเทศไทยเรานะครับนักวิชาการไทยเรานะครับเพื่อจะรับนโยบายเหล่านั้นไปสู่การปฏิบัตินั่นเองสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของการปฏิบัติงานของนักวิชาการเนี่ยก็คือในเรื่องของที่จะต้องปฏิบัติงานเป็นประจำในทุกๆปีนะครับการเปลี่ยนแปลงของโลกเราเกิดขึ้นทุกๆปีเพราะฉะนั้นเราจะหยุดนิ่งไม่ได้นะครับในปีนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นปีที่จะมีน้ำมากเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมรับสถานการณ์อย่างไรนะครับเพื่อให้ความมั่นคงของน้ำของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับไม่เกิดปัญหาโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับที่รับน้ำโดยตรงจากเรานะครับนี่น่าจะเป็นเป้าหมายหลักของการประชุมวิชาการนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้การประชุมวิชาการของเราเป็นการระดมนำเอาบทความนะครับที่เกิดขึ้นจากนักวิชาการทั่วประเทศและเป็นบทความที่เกิดขึ้นในเรื่องใหม่ๆนะครับมาทำการคัดเลือกและนำเสนอบนเวทีกลางหลังจากนั้นเนี่ยบทความต่างๆเหล่านั้นก็จะถูกรวบรวมนะครับตีพิมพ์เป็น proceeding นะครับเป็นประจำทุกปีเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องของการที่จะนำเอาวิชาการต่างๆที่นำเสนอในเวทีนี้ไปขยายผลต่อยอดนะครับก็จะมีในลักษณะของ proceeding ซึ่งจะเป็น e-book นะครับอยู่ในเว็บไซต์ของ THAICID และของกรมชลประทานด้วยก็การันตีความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับเราให้ความสำคัญกับ นักวิจัยหรือนักวิเคราะห์รุ่นใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวทีของเราเนี่ยนอกจากจะเปิดโอกาสให้เกิดนักวิชาการหรือนักวิจัยรุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีพี่เลี้ยงนะครับที่เป็นนัก นักวิจัยนะครับในรุ่นผ่านๆมานะครับที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเราผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ได้รับจากเวทีของเรานะครับสามารถที่จะขยายผลไปสู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เคยยกตัวอย่างให้ฟังในหลายเรื่องนะครับก็คือในเรื่องของน้ำทะเลลุกด้วยอิทธิพลของ หิมะนะครับในขั้วโลกเหนือที่ละลายมากขึ้นเมื่อกี้ถ้าใครฟังในการบรรยายนะครับก็เป็นการยืนยันว่ามีตัวเลขของการเพิ่มขึ้นของน้ำทะเลอย่างแท้จริงผลกระทบกับบ้านเราก็คือน้ำเค็มลุกใช่ไหมครับเวทีของเราก็ได้สร้างนวัตกรรมในเรื่องหนึ่งนะครับที่จะพยายามผลักดันน้ำเค็มเพื่อไม่ให้มีอิทธิพลกับน้ำดิบในการที่ทำการประปานะครับในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีอีกหลายเรื่องนะครับในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนำมาใช้ในเรื่องของการที่จะประหยัดน้ำในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่นะครับโดยนำเอาภาพถ่ายดาวเทียมมาดูการเจริญเติบโตของพืชและก็ในเรื่องของความต้องการใช้น้ำของพืชในต่อไปนี้นะครับผมก็เชื่อว่าเมื่อผ่านเวทีวิชาการของเราแล้วเนี่ยการให้น้ำของพืชนะครับเราก็จะให้น้ำในลักษณะที่ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิดอย่างแท้จริงเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับนักวิชาการก็พยายามที่จะทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับเป็นที่คุ้นเคยนะครับในภาพรวมก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้สร้างความยุ่งยากให้กับเกษตรกรในการเรียนรู้หรือในการที่จะปฏิบัติผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นถ้าเกิดขึ้นกับเกษตรกรไทยนะครับในเรื่องของการประหยัดและได้ผลิตผลทางการเกษตรที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับก็ทำให้ชีวิตของเกษตรกรชาวไทยเราดีมากขึ้นจากเวทีของเราครับปีนี้เนี่ยคือพิเศษจริงๆนะครับหลายท่านก็บอกว่าเคยได้ฟัง President Marco เนี่ยมาคุยกับเราในปีที่แล้วนะครับ President Marco เนี่ยมาเริ่ม start up ให้เราปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าท่านเป็น ท่านเป็น President ขององค์กรระหว่างประเทศนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรามี Vice President ที่เป็นคนไทยนะครับก็คือดร.วัชระเสือดีนะครับนั่นก็เป็นโอกาสของเรานะครับที่ถือว่าเป็นกรณีพิเศษว่าท่านให้ความสำคัญนะครับกับเวทีวิชาการของเราค่อนข้างมากท่านมีประสบการณ์มากมายเพราะฉะนั้นการแบ่งปันในเวทีของเราเนี่ยในปีนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นพิธีอ่าเป็นเป็นเรื่องพิเศษจริงๆนะครับอีกประการหนึ่งนักวิชาการไทยที่สนใจเข้าร่วมในเวทีของเราปีนี้เนี่ยก็มากเป็นพิเศษนะครับเรามีบทความที่นำเสนอให้กับเราพิจารณาเนี่ยถึงสี่สิบกว่าบทความนะครับแล้วเราก็คัดเลือกบทความเพื่อขึ้นบนเวทีเนี่ยเป็นหกบทความและหกบทความนี้ก็จะถูกคัดเลือกต่อนะครับเพื่อจะขยายผลในเวทีที่เป็นการประชุมนัดพิเศษของ THAICID ที่จะชวนหน่วยงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับเข้ามาร่วมนะครับให้ แนวทางการแก้ไขปัญหาหรือแนวทางในการขยายผลสิ่งเหล่านั้นต่อไปครับอ๋อปีนี้เนี่ยคือได้เยอะมากนะครับอันดับแรกสุดเนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นไปสองเรื่องเรื่องที่คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีเด็กรุ่นใหม่มาทำงานอย่างกับเราทำไหมนะครับนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดึงดูดนะครับที่เราเรียกว่าเป็น young professional เราพยายามจะปรับปรุงงานของเราเนี่ยนะครับให้กับทุก ทุกทุกอายุนะครับที่สามารถจะเข้ามาเรียนรู้ได้เรามีนิทรรศการทางวิชาการนะครับปีนี้ก็มีนิทรรศการพิเศษจากเด็กที่ถือว่าเป็นระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาเข้ามาร่วมกับเรานะครับและเขาก็จะมาเห็นความก้าวหน้าในเทคโนโลยีในเรื่องของการ ในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องน้ำนะครับของของประเทศชาติอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะได้จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับจากการเรียนรู้ในเวทีของเราด้วยในขณะเดียวกันเวทีของเราเนี่ยผลิตบุคลากรไปทำงานแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำกับประเทศชาติมาอีกค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่านิสิตที่จบปริญญาโทปริญญาเอกนะครับจำเป็นจะต้องมีการนำเสนอในระดับประเทศเวทีของเราก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่เขาคิดว่าจะเป็นเวทีที่สร้างบัณฑิตให้เกิดขึ้นใหม่ๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปรับใช้ประเทศชาติทางด้านนี้ได้ด้วยนะครับนักวิชาการรุ่นเก่าๆนะครับเราก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับนักวิชาการรุ่นใหม่ในขณะเดียวกันเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ร่วมกันด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของเราปีนี้เนี่ยบรรยากาศเราน่าจะจัดในเรื่องของ THAICID-NWIKS ที่เป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างเหมือนไม่ค่อยใหญ่นะครับมันก็จะทำให้กิจกรรมต่างๆเนี่ย มีการแน่นมากขึ้นมีทั้งการขายอาหารนะครับมี food truck นะครับและในขณะเดียวกันก็จะมีกิจกรรมที่ถือว่าเป็น Live Demonstration นะครับก็คือเป็นการแสดงนะครับของการใช้นวัตกรรมต่างๆทางด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยให้เห็นและสัมผัสได้อย่างแท้จริงครับผมอันดับแรกสุดก็ขอบคุณนะครับจากการเข้าร่วมงานในลักษณะที่ลงทะเบียนทางออนไลน์เราก็เชื่อว่าตัวเลขของเราเนี่ยปีนี้เนี่ยก็คือเยอะนะครับถล่มทลายจริงๆนะครับด้วยความที่สนใจในเรื่องแต่ละเรื่องที่เรายกประเด็นขึ้นมาในขณะเดียวกันนะครับเรายังจะมีการจัดงานอีกสองวันนะครับก็คือในวันพรุ่งนี้จะเป็นในเรื่องของการที่อินเว็บนะครับ ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมชลประทานในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเราเอาชาวนาตัวจริงขึ้นมาพูดเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกจากปากชาวนาตัวจริงก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราจัดทำนี้นะครับมันตอบโจทย์ในเรื่องของเกษตรกรหรือชาวนาไทยหรือเปล่านะครับส่วนวันที่สามก็จะเป็นในเรื่องของดงตาล Software Day วันนี้ก็สำคัญครับเนื่องจากว่าดงตาล Software Day เนี่ยก็จะเป็นการจุดประกายของนักวิชาการรุ่นใหม่ๆที่จะต้องใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาร่วมในการปฏิบัติงานนะครับก็คือเป็นซอฟต์แวร์ต่างๆเองครับ